ในโลกของเรามีเรื่องแปลกๆมากมายทั้งที่ถูกค้นพบและที่ยังเป็นปริศนาอยู่ ซึ่งเราก็จะเห็นเรื่องราวอันน่าทึ่งมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต เพราะทันทีที่ผู้คนเห็นสิ่งผิดปกติ พวกเขาเนี่ยก็จะคว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายได้ทันที แล้วโพสต์ภาพเหล่านั้นลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง ทำให้ในทุกวันนี้ พวกเราสามารถพบเจอสิ่งที่ไม่เคยเห็นได้บ่อยขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีภาพอีกมากมายที่เชื่อว่าคุณผู้ชมยังไม่เคยพบเจอมาก่อน และเมื่อได้เห็นภาพเหล่านี้ เชื่อเลยนะครับว่าทุกคนต้องทึ่งกับมันแน่ๆ เพราะมันเป็นภาพแปลกๆที่ถูกถ่ายโดยชาวเน็ตต่างประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าในประเทศของเราก็ไม่ค่อยจะได้เจอเรื่องประหลาดเหล่านี้ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งในต่างประเทศ จนมีภาพให้พวกเราได้เห็นมากมาย และในคลิปวิดีโอนี้ผมมี สิบหก ภาพถ่ายแปลกๆ และเรื่องราวอันน่าทึ่งที่พบเจอโดยชาวเน็ต ซึ่งมันจะมีภาพอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ ความเจ็บปวดแสนสาหัส หากเราดูภาพนี้แล้วหลายคนเนี่ยคงจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเรื่องราวอันน่าเศร้าของชายคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราดูจากรูปเทียบกับรอยสักของเขาแล้ว จะเห็นได้เลยว่าช่างสักนั้นมีฝีมือที่ห่วยแตกมากๆ แต่รอยสักนี้จะอยู่กับเขาไปอีกนานแสนนาน แฟชั่นเท่ๆจากประเทศรัสเซีย และชุดที่เรากำลังเห็นในรูปนี้นั้นก็เป็นแฟชั่นของวัยรุ่นรัสเซีย ชาวรัสเซียหลายคนมองว่าการแต่งตัวในลักษณะแบบนี้มันเท่มากๆ ใส่ชุดสีขาว มีเสื้อผ้าหลายชั้น และรองเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนอีกแฟชั่นนะครับก็จะใส่ชุดสีดำ และตัดผมข้างหน้าขึ้นไปสูงกว่าปกติ เรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นสุดเท่ในรัสเซียเลยล่ะครับ แต่คนไทยอย่างเราเนี่ยเมื่อมองดูแล้ว มันไม่ได้เท่เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นแฟชั่นแปลกๆด้วยซ้ำ และถ้าหากใครที่ชอบแฟชั่นเท่ๆจากรัสเซียเนี่ยนะครับ ก็ลองแต่งตัวในลักษณะแบบนี้ดูได้ ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเป็นแนวทางหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคุณก็เป็นได้ การเก็บห้องที่เป็นระเบียบยิ่งกว่างานศิลปะ ภาพของห้องนี้นะครับ หากเรามองผิวเผินก็จะคิดว่ามันเป็นภาพถ่ายของห้องปกติทั่วไป แต่หากมองลึกลงไปก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นห้องที่ถูกจัดระเบียบได้สวยงามและลงตัวแบบสุดๆ หนังสือถูกจัดเรียงให้เข้ากับชั้นวางแบบพอดี เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ยิ่งกว่างานศิลปะด้วยซ้ำ รถคันนี้ดัดแปลงได้แปลกและหลุดโลกแบบสุดๆ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยเห็นรถดัดแปลงกันมาบ้าง แต่ถ้าเป็นรถดัดแปลงคันนี้น่าจะไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน เพราะเขามีการดัดแปลงเอาตัวถังเนี่ยไปไว้ด้านหลัง ส่วนเครื่องก็จะวางอยู่ด้านหน้า โดยที่ไม่มีการปิดกั้นเอาไว้เลย ส่วนคนขับนั้นนะครับก็จะอยู่ด้านหลัง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆ ไม่คิดเลยว่าจะมีคนดัดแปลงทำรถลักษณะแบบนี้ออกมาขับจริงๆบนท้องถนน แฟชั่นผ้าห่ม ซึ่งนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแปลกที่หาดูได้ยากในประเทศไทยของเรา เพราะผู้หญิงไทยหลายๆคนคงไม่มีใครแต่งแฟชั่นผ้าห่มนี้ออกมาขึ้นรถสาธารณะอย่างแน่นอน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่พบเจอได้บ่อยครั้งในต่างประเทศ ในประเทศที่เสรีนะครับ ผู้คนเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ซึ่งคนไทยอย่างพวกเราคงจะมองว่ามันเป็นเรื่องแปลกและน่าอับอาย หากมีใครแต่งตัวในลักษณะแบบนี้ออกมาเดินข้างนอกแต่ในต่างประเทศนั้นมันกลับกลายเป็นเรื่องปกติ ต้นรองเท้า และนี่นะครับก็เป็นอีกภาพแปลกๆที่ไม่ค่อยพบเห็นได้ทั่วไป โดยเขาจะมีการเอารองเท้าห้อยเรียงกันเป็นลักษณะเหมือนกับต้นคริสต์มาส จึงเป็นที่มาของชื่อที่เรียกกันว่าต้นรองเท้า เพื่อความปลอดภัยของต้นไม้ที่คุณซื้อ แน่นอนนะครับว่าต้นไม้ประดับที่สวยงาม หากเราซื้อมาแล้วก็ไม่อยากจะวางเอาไว้หลังรถให้มันถูกลมพัด เพราะใบของมันนั้นอาจจะหักหรือว่าชำรุดได้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในการขนส่งเพื่อความปลอดภัยของต้นไม้ที่ซื้อมา เจ้าของภาพเนี่ยจึงได้นำมาวางไว้ที่เบาะคนซ้อน แถมยังคาดเข็มขัดนิรภัยให้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งถ้าทำแบบนี้แน่นอนว่าต้นไม้ที่คุณซื้อนั้นก็คงจะปลอดภัยแล้วจริงๆ ขาตั้งจักรยานแปลกๆ คุณผู้ชมมองดูภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ มันดูแปลกๆใช่ไหม แน่นอนว่ามันแปลกจริงๆ เพราะปกติแล้วจักรยานทั่วไปที่เราพบเห็น ไม่มีใครทำขาตั้งแบบนี้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นขาตั้งที่เฟี้ยวจริงๆนะครับ ไอเดียเก๋ใช้ได้เลย ถ้าหากใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วชื่นชอบอยากจะทำตาม ก็ลองหาตีนไก่เนี่ยมาพันเอาไว้ที่ขาตั้งรถของคุณได้นะครับ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเท่ในสายตาของคุณก็เป็นได้ ผู้หญิงที่มีขาลักษณะแปลกๆ ซึ่งภาพนี้หากเรามองดูผิวเผินนะครับ ก็อาจจะงงกันได้ว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยเขาถึงทำขาลักษณะแบบนี้ แต่หากได้มองดูดีๆ และดูชัดๆแล้วแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะรู้ว่าขาใครเป็นขาใคร เพราะจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นขาของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวามือ และกำลังก้มทำอะไรสักอย่าง ซึ่งนี่นะครับมันก็เป็นภาพลวงตาที่ทำให้คนดูเนี่ยนะครับถึงกับประหลาดใจ และต้องมองดูอีกครั้งเมื่อพบเห็น เมาส์สายขาด โดยภาพนี้หากเรามองดูก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพเมาส์ที่มันสายขาดแค่นั้นเองนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคนที่ซื้อเมาส์อันนี้เขาได้แกะแพ็กเกจโดยใช้กรรไกรตัดในลักษณะแบบนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วการแกะเมาส์ออกมาเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ทำกันแบบนี้ และด้วยการที่เขาไม่รู้เนี่ยแหละครับ จึงทำให้มันเกิดภาพนี้ขึ้นมาได้ พลังกรีนสกรีน เมื่อกรีนแลนเทิร์นนะครับต้องการซื้อของกิน เขาก็แค่ใช้พลังจากแหวนของเขาเท่านั้นเอง ซึ่งนี่นะครับก็เป็นฉากการใช้พลังที่หากมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว หรือเราดูในหนังเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เท่มากๆ เพราะเขาจะสามารถใช้แหวนของเขานั้นซื้อของกินได้เลย และของกินที่เขาซื้อมาก็จะลอยมาถึงมือของเขาได้ แต่เมื่อมันเป็นฉากที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ มันก็จะเป็นภาพอย่างที่เราเห็นนี้เลยแน่นอนนะครับว่ามันดูแปลกๆ ที่มีคนใส่ชุดสีเขียวทั้งตัวมาเดินในที่สาธารณะแบบนี้ เป็นจานรองแก้วที่สวยงามจริงๆ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยกินกาแฟในคาเฟ่กันมาบ้างแล้ว แน่นอนนะครับว่าเราไปสั่งกาแฟทางร้านคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมีถาดหรือว่าจานรองแก้วมาให้เราด้วย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราพบเห็นได้อยู่เป็นประจำ แต่มันไม่ใช่กับภาพนี้ เพราะว่าในภาพนี้มันเป็นจานรองแก้วที่แปลกจริงๆ และผมคิดว่าไม่น่าจะมีร้านกาแฟร้านไหนที่ใช้จานรองแก้วในลักษณะแบบนี้แน่นอน สนามเด็กเล่นที่มีรถถัง ซึ่งหากเราดูสนามเด็กเล่นในภาพนี้ มันก็เป็นสนามเด็กเล่นปกติที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ แต่มันมีบางอย่างที่ไม่น่าจะมีในสนามเด็กเล่น โดยที่เราจะพบเห็นได้ในสนามรบเท่านั้น ซึ่งมันก็คือรถถังนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แปลกตาของพวกเรามากๆ เพราะว่าในประเทศไทยก็จะมีสนามเด็กเล่นมากมาย แต่ผมคิดว่าไม่มีสนามเด็กเล่นที่ไหนในประเทศไทย ที่จะมีรถถังในลักษณะแบบภาพนี้ ใช้งานผิดประเภท แน่นอนว่าบุคคลในภาพนี้เขากำลังใช้งานอุปกรณ์งานช่างแบบผิดประเภท เพราะเขากำลังใช้สว่านเจาะกำแพงอยู่ แต่เหมือนกับว่าเขาคงจะเจาะไม่เข้า ก็เลยเอาค้อนมาทุบสว่านอีกที ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้งวันเนี่ยก็คงจะเจาะไม่เข้า งานไม่เดิน แถมสว่านนั้นก็ยังจะพังอีก แต่ก็แปลกนะครับที่มีภาพในลักษณะนี้เกิดขึ้น เพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าแทบจะทุกคนเนี่ยคงจะรู้วิธีการใช้งานอุปกรณ์งานช่างอยู่แล้ว ทำให้ภาพนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสร้างขึ้นมาแบบสนุกสนาน เพราะคงไม่มีใครหรอกนะครับ ที่หวังจะเอาค้อนเนี่ยมาทุบสว่านเพื่อให้มันเจาะเข้ากำแพงได้ เมื่อแดดร้อนแล้วมีหม้ออยู่ในมือ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่แปลกจริงๆ หากเราเห็นภาพนี้คงจะจินตนาการไปต่างๆนานานะครับว่าบุคคลในภาพนี้เขาทำไปเพื่ออะไร บางคนก็คงจะคิดว่าเขาคงทำกันสนุกสนานอะไรสักอย่าง แต่ในส่วนตัวผมแล้วนะครับกลับมองว่าผู้หญิงในภาพนี้เธออาจจะร้อน แต่ไม่มีร่มกันแดด และในมือเนี่ยก็กำลังถือหม้ออยู่พอดี จึงใช้หม้อคลุมหัวเพื่อบังแดด ที่นอนสุดประหลาด สำหรับที่นอนของหลายๆคนก็คงจะเป็นลายต่างๆที่สวยงามตามที่ทุกคนชอบ บางคนก็เป็นลายการ์ตูน บางคนก็คงจะเป็นแบบไม่มีลาย เป็นสีต่างๆ อย่างสีขาว สีดำ และสีอื่นๆที่เรามักจะพบเห็นได้ทั่วไป แต่มันไม่ใช่กับเจ้าของภาพนี้ เพราะที่นอนของเขานั้นนะครับ มันเป็นลายสปาเกตตี้ที่โดดเด่น และไม่เหมือนใครอีกด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพถ่ายแปลกๆ และเรื่องราวอันน่าทึ่งที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ โดยในโลกของเราเนี่ยก็มีเรื่องราวแปลกๆมากมายทั้งที่ถูกค้นพบและที่ยังเป็นปริศนาอยู่ ซึ่งเราก็จะเห็นเรื่องราวอันน่าทึ่งมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต เพราะว่าทันทีที่ผู้คนเห็นสิ่งผิดปกติ พวกเขาก็จะคว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่าย แล้วโพสต์ภาพเหล่านั้นลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง ทำให้ในทุกวันนี้พวกเราสามารถพบเจอสิ่งที่ไม่เคยเห็นได้บ่อยขึ้น และถ้าหากดูคลิปนี้แล้วชอบใจ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ